จัย ค่ะแล้วก็พนักงานกระทรวงที่เป็นพนักงานกระทรวงหลัง3 ตุลา 60อันนี้ก็ต้องบรรจุแบบมีปัจจัย เนาะ แล้วก็ ต่อไป เราจะดูตาม การนับระยะเวลา เพื่อเลื่อนระดับนะคะ มันจะมี3ประเภทก็คือ พนักงานราชการลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็พนักงานกระทรวง ค่ะ อันนี้การนับระยะเวลา กรณีจ้างงานสุดท้ายเป็นพนักงานราชการก่อนบรรจุนะคะ ก็คือกรณีที่1เป็นลูกจ้างชั่วคราวมา แล้วก็มาเป็นพนักงานราชการ อันเนี้ยสามารถเอาระยะเวลาตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราว มานับรวมได้เลยตั้งแต่เป็นลูกจ้างชั่วคราวมาจนถึงพนักงานราชการมานับรวมเพื่อเลื่อนระดับ ค่ะ ก็คือแต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเป็นลูกจ้างชั่วคราวเนี่ย1 ปีขึ้นไปถึงจะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ ข้อ2กรณีที่2ก็คือเป็นพนักงานกระทรวง เป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วว่าเป็นพนักงานราชการ อันนี้สามารถนับได้ตั้งแต่ตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราวเท่านั้น ตอนที่เป็นพนักงานกระทรวงเนี่ยจะโดนตัดไป ก็คือไม่ต่อเนื่องกัน ค่ะ กรณีที่3เป็นลูกจ้างชั่วคราวลาออกเป็นพนักงานกระทรวงแล้วก็มาเป็นพนักงานราชการอันเนี้ยจะนับได้เฉพาะตอนที่เป็นพนักงานราชการเท่านั้น ก็คือถ้ามีพนักงานกระทรวงขั้นก็คือโดนตัด ไอสิทธิ์นี้ไปเลย ค่ะข้อ กรณีที่4ก็จะเป็นแต่ก่อนหน้านั้นเป็นพนักงานกระทรวงแล้วมาเป็นพนักงานราชการอันเนี้ยนับได้เฉพาะตอนเป็นพนักงานราชการเท่านั้น อันนี้ก็คือสำหรับคนที่บรรจุแบบ154นะคะก็คือนับได้แบบนี้ ค่ะ กรณีต่อไปจะเป็นกรณีที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อนบรรจุ อันที่1เป็นพนักงานกระทรวงแล้วมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวอันนี้นับได้เฉพาะตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราวเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นลูกจ้างชั่วคราว1 ปีขึ้นไปถึงจะใช้สิทธิ์นี้ได้ กรณีที่2เป็นพนักงานราชการ เป็นพนักงานกระทรวงแล้วก็เป็นลูกจ้าง อันนี้นับได้เฉพาะตอนเป็นลูกจ้างเท่านั้นเพราะมีพนักงานกระทรวงขั้น กรณีที่3เป็นพนักงานกระทรวงมาเป็นพนักงานราชการแล้วก็เป็นลูกจ้างอันนี้สามารถเอามานับได้ตั้งแต่ตอนเป็นพนักงานราชการเลย ระยะเวลานะคะ ส่วน กรณีที่4เป็นพนักงานราชการแล้วเป็นลูกจ้างชั่วคราวสามารถเอามานับได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนเป็นพนักงานราชการเลยค่ะ กรณีถัดไป กรณีที่เป็นพนักงานกระทรวงก่อนบรรจุ ก็จะมี เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวมาก่อนแล้วก็ไปเป็นพนักงานกระทรวงอันเนี้ย สามารถเอาตอนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวมานับ ได้ ค่ะ อันที่2เป็นพนักงานราชการมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็เป็นพนักงานกระทรวง อันนี้สามารถเอาระยะเวลามานับได้ตั้งแต่ตอนเป็นพนักงานราชการได้เลย ต่อหรือต่อให้เลยค่ะ อันที่3เป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานราชการเป็นพนักงานกระทรวง อันนี้ก็สามารถเอามานับได้หมดเลย พนักงานราชการและเป็นพนักงานกระทรวงอันนี้ก็สามารถเอามานับได้หมดเลย ก็คือ พนักงานกระทรวงเนี่ยสามารถเอาตอนที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานราชการมานับรวมเพื่อเลื่อนระดับได้แต่ ตอนถ้าเป็นเข้า154เหมือนลูกจ้างชั่วคราว ถ้ามีพนักงานกระทรวงขั้นเนี่ยจะโดนตัดตอนเป็นพนักงานกระทรวงออกเพราะว่า154เนี่ยมันจะเป็นสิทธิ์ของพนักงานราชการกับลูกจ้างชั่วคราวสามารถเอามาต่อได้แต่ถ้ามีพนักงานกระทรวงขั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้สิทธิ์นี้ ตอนนี้ก็มีกลุ่มที่เป็น บุคคล3สถานะก็คือมีพนักงานกระทรวงขั้นเนี่ย ไป ขอสิทธิ์กับเขาอยู่แต่เขายังไม่ให้ เหมือนรุ่นที่บรรจุก่อนหน้านี้ค่ะแต่เขายังไม่ให้มา ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะมีอะไรให้ไหม ค่ะ อันนี้จะเป็นการ เลื่อนระดับเนาะก็คือถ้าเป็นตามมาตรฐานกฎตำแหน่งเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยจะเป็น6ปี ในการทำอวชเพื่อเลื่อนระดับเป็นชำนาญการได้6ปี ก็ถ้าใครมีป.โทเนี่ย ก็สามารถเอามา ปริญญาโทเอามาแบบว่าลดระยะเวลาได้ปริญญาเอกก็เอามาลดระยะเวลาได้ ค่ะ ในการทำชำนาญการพิเศษชำนาญการ ค่ะแล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องเป็นบรรจุข้าราชการเนี่ยแล้วก็ผ่านการทดลองก่อน พ้นทดลองก่อนถึงจะทำขอเลื่อนระดับชำนาญการได้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างให้นะคะจะเป็น กรณีที่พ้นทดลองแล้ว ก็คือบรรจุและแต่ว่าระยะเวลายังไม่ครบเนี่ยต้องรอไปอีกจนถึงระยะเวลาครบแล้วก็ พ้นทดลองไปแล้ว ถึงจะทำเลื่อนระดับได้ ก็คือสามารถเอาระยะเวลาเหมือนตัวอย่างนะคะจะบอกว่า นางสาวภัทรานักร้องตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพวุฒิพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ1สิงหา ต่ออายุวันที่1สิงหา59ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ16พฤศจิกา58ก็คือต้องดูไล่ย้อนดูเนาะว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นอะไรมา อันแรกเป็นลูกจ้างชั่วคราว ตั้งแต่วันที่1สิงหา54ถึง30กันยา56อันนี้ก็จะเป็น2ปี และก็ได้รับการจ้างเป็นผกส.ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพตั้งแต่1ตุลา56ถึง15พฤศจิกา58อันเนี้ยขณะนี้ ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพแล้วก็อันนี้คือให้เขาให้นับระยะเวลาตั้งแต่ลูกจ้างชั่วคราวบวกพนักงานกระทรวงสาธารณสุขได้แล้วก็เอาระยะเวลาตอนเป็นข้าราชการเนี่ยไปอีกจนถึงวันที่ครบ สามารถส่ง ผลงานประเมินได้ก็คือ6ปี แต่ว่าต้องพ้นทดลองราชการไปแล้วก็คือ6ปีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กรณียังไม่พ้นทดลองเนาะก็คือต้องรอระยะเวลาให้ครบ ให้พ้นทดลองผู้นั้นพ้นทดลองราชการก่อนถึงจะทำเรื่องเลื่อนระดับได้ ค่ะอันนี้เป็น กรณีระดับชำนาญงานก็คือตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขเจ้าพนักงานเภสัชกรรม อันนี้ก็คือให้ใช้ตามนี้ก็คือระยะเวลาก็คือ6ปี ถ้าเป็นปวส4ปีปวท5ปีปวชเนี่ย6ปีวุฒิที่ใช้บรรจุนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นปวสก็คือ4ปี ก็ให้สามารถเอาระยะเวลาตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราว เอามานับรวมได้ ค่ะ อันนี้กรณีภกสเนาะ เขาก็ให้เอาระยะเวลาตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็ภกสมาบวกกับตอนที่เป็นข้าราชการให้ครบ เวลาราชการถ้าเป็นตามบรรจุแบบมีปัจจัยเนี่ย จะเริ่มใหม่เลยก็คือสตาร์ทตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มบรรจุ ไปจนถึง6ปีถึงจะทำเรื่อง ส่งผลงานเลื่อนชำนาญการพิเศษได้ชำนาญการได้ ค่ะ จบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ครับ มีท่านผู้ใดสงสัยอะไรไหมครับ มีเพิ่มเติมนะครับมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือกรณีที่ท่าน ที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว พนักงานภกส.และพนักงานราชการ กรณีที่ได้รับบรรจุ ท่านต้องเขียนใบลาออกจาก สถานะของท่าน ในวันที่ 29 เพราะ เราจะยุบเลข ของท่านเดิม นะครับแต่มาเอาเป็นเลขมาเปลี่ยนเป็นเลขของข้าราชการนะครับ แจ้งท่านผู้โชคดี ที่ได้บรรจุเป็นข้าราชการ ทั้งที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวพนักงานราชการภกส.ท่านไปตรวจรายชื่อในวันที่ 25 เห็นว่ารายชื่อได้ท่านเตรียมเขียนใบลาออก ทันทีนะครับเพราะเราจะยุบเลข ข้าราชการเลขลูกจ้างชั่วคราวพนักงานราชการพนักงานกระทรวงทันทีเพื่อจะเปลี่ยนเลขของท่านไปเป็นเลขของข้าราชการนะครับ เลขของท่านเดิมจะไม่สามารถใช้ได้ นะครับจะไม่สามารถใช้ได้เราจะไปเอาคนใหม่มาใส่ไม่ได้ นะครับต้องชี้แจงเบื้องต้นไว้ตรงนี้ให้ทราบก่อนนะครับ ส่วนเรื่อง การ นับระยะเวลาการนับปัจจัย การนับว154ว235อันนี้ไปถามข้างหลังนะครับว่าท่าน เวลาท่านจะสมัครท่านจะแสดงเจตจำนงในใบสมัครอย่างไรนะครับ เราจะมีทีมงานอธิบายให้ท่านทราบ ว่าท่านจะเลือกแบบใดถึงท่านจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่มีเอกสารครบ ท่านสามารถสมัครได้เลยที่ห้องนี้นะครับ วันนี้ท่านใดที่มีเอกสารครบตามประกาศ แนบท้ายนะครับท่านสามารถสมัครได้ที่ หลังห้องได้เลย แต่ท่านใดที่หลักฐานยังไม่ครบ ให้ท่านสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ 16 17 18 ที่ห้องกลุ่มการเจ้าหน้าที่นะครับ กลุ่มงานการทรัพยากรบุคคลนะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีท่านผู้ใดสงสัยอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีเราขอยุติการนำเสนอแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ ท่านทยอยนะครับทยอยไปสมัครด้านหลังเลยนะครับ